1,000เอาไปเอาก็ ลดไป 200
1,000 1,000 1,000โอเค
พันเดียว
ดี gold
อันนี้ถูกสุดละ
Gold Master original original
ถ้าซื้อที่อื่นก็1,500 ละ
discount for you โอเค
ใครจะร่อนเอาเลยใครจะได้ทองเม็ดใหญ่อะ
ไหนดีอ่ะ เล็กไป
ไป
สวัสดีครับ SunitJo นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่
ไอ้เปล่าเลี้ยงไอ้เปล่า
ใครจะร่อนเอ้ยไอ้นั่นที่ตัดเอาไปสองอัน
บ้านป่าร่อนนะครับ ก็เหมือง
ว่าเลี้ยงก็ไอ้เปล่า
ร่อนทองของลุงเล็กประชีพนะครับ ก็
เอาใครจะได้ทองไปเอาไปเลย
นี่ครับ ประชีพนะฮะ อันนี้ลุงเล็กนะครับ ก็
อาตาเดียวสนุกแต่ว่าไล่เรียงไปเนี่ยเจอเนี่ย
นี่ครับเป็นอุปกรณ์นะฮะ จะมีอุปกรณ์ ในการร่อนนะฮะ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าเรียงนะฮะ เป็นอุปกรณ์ในการร่อนทองนะครับ
เออยังนาน
นี่ครับ จะเป็นคล้ายๆหมวกนะครับ แล้วก็จะมี ก้นของมันนะฮะ จะออกคล้ายๆกระทะแอ่งกระทะนะครับ ก็จะทำการ เอาดิน ในลำคลองมาใส่แล้วก็เวียนเวียนร่อนร่อนร่อนเวียนนะครับ จนเหลือให้มันตกตะกอนนะฮะ แล้วก็จะมีเศษทองขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ ร่อนนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการร่อนนะเขาเรียกว่าเรียงนะฮะ นี่ครับ <coughs> ก็จะมีหลายขนาดนะฮะ นี่จะเป็นขนาดใหญ่นะฮะ ถ้าเทียบกับมือนะฮะ นะฮะ ก็ทำจากไม้ทั้งต้นนะครับ ตรงนี้ เอาเลยครับ เอาเลยครับ อุปกรณ์ร่อน เอาไปเผื่อด้วย เอาไปเผื่อคนอื่นด้วย
อันนี้จะเอาให้เฮีย
อะไร เอาไปสัก 2-3 อันนะ เอาไป
เยอะ มันหนัก
ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับศูนย์เรียนรู้นะฮะ มีภาพถ่ายที่ว่าคนที่เขามาร่อนนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ทองกันจริงๆนะฮะ จะเป็นทอง เนื้อเก้านะครับ ของวังตะพานนะฮะ ต้นฉบับก็คืออยู่ที่นี่นะฮะ ทองเนื้อเก้าวังตะพานนะครับ นี่ครับ นี่เป็นภาพถ่ายของนักท่องเที่ยวที่เขามากันนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของลุงเล็กวัชชีนะครับ ถวายสมเด็จพระเทพนะฮะนี่ครับเป็นภาพ นะฮะ ถวายทองคำให้กับพระเทพนะฮะ ที่เหมืองแห่งนี้นะครับ โอ้โหเหมือนชาวเวียดนามเลยครับ <laughs> เหมือนชาวไซ่ง่อน
ไปว่ากัน ไปหาถุงทุกลูกที่ใส่โทรศัพท์
ครับวันนี้เสร็จแล้วก็ไปด้านนู้นกันนะฮะสำหรับเป็นที่ร่อนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของเหมืองที่เขาใช้น้ำฉีดนะครับ ใช้น้ำฉีดในก้อนดินก้อนหินนะครับ แล้วก็ให้มันไหลไปตกตะกอนที่ เหมือนกับเป็นสะพานไม้ที่เขาทำเอาไว้ฮะ เพื่อให้มันร่อน ให้มันตกตะกอนนะครับ แล้วก็หาเศษทองตรงนั้นนะครับ ครับ โอเคนะครับ SunitJo นะครับ
ไปไปไป
วิธีการร่อนทองครับ บ้านป่าร่อนครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ